ฝันเห็นทะเล ฝันเห็นทะเล ทำนายว่า ช่วงนี้หากคุณต้องพบเจอเรื่องหนักใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตาม ขอให้คุณเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษาหรือคำชี้แนะ และสิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังดังที่คุณคิด ขอให้คุณระวังเรื่องความกล้าได้กล้าเสียของตัวคุณเอง เพราะอาจจะทำให้คุณพลาดท่าได้ การเงิน สำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านการเงินที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาล คุณอาจจะต้องขอให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเจรจาให้ และคุณจะได้รับความเห็นใจในปัญหาด้านการเงินของคุณ สิ่งที่คุณควรระวังคือการใช้จ่ายเงินอย่างไม่มีสติ คุณอาจจะต้องมีสติในการจ่ายเงินให้มากกว่านี้ โปรดอย่าใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยค่ะ การงาน การงานในช่วงนี้ของคุณอาจจะต้องเจอปัญหาที่หนักอกหนักใจมากเป็นพิเศษ และคุณยังหาทางแก้ไขไม่ได้ ขอให้คุณอดทนให้มาก และใช้สติในการแก้ปัญหาในการทำงานครั้งนี้ ความรัก คนโสดช่วงนี้ต้องหมั่นทำคะแนนกันหน่อย เพราะว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่เนื้อหอมเป็นอย่างมาก ส่วนตัวคุณเองนั้นก็เนื้อหอมไม่แพ้กัน มีคนเข้ามาคอยเอาอกเอาใจคุณอยู่ทุกวัน จนอาจทำให้หลายๆคนอิจฉาคุณ เลขนำโชค 3 6 7 9
หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ